보고 싶은 생각에 들어간 우리 창에 나는 말을 거는데 보내지는 않을래 느린 한마디
ความรู้เบื้องต้นการจัดองค์การ จึงถือว่าเป็นการตัดสินใจเลือกวิธีการในการจัดแบ่งกลุ่มกิจกรรมและทรัพยากรต่างๆ ของกลุ่มการออกเป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบ เพื่อให้ประสานงานระหว่างกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มบุคคลต่างๆ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและ การจัดองค์การหมายถึงการจัดระบบความสัมพันธ์ระหว่างส่วนงานต่างๆ และให้บุคคลในองค์การ โดยกำหนดภารกิจ อำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบให้ชัดเจน เพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจขององค์การให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ
ความสำคัญต่อองค์การ 1. การจัดโครงสร้างองค์การที่ดีและเหมาะสมจะทำให้องค์การบรรลุวัตถุประสงค์ 2. ทำให้งานไม่ซับซ้อน
ความสำคัญต่อผู้บริหาร 1. การบริหารงานง่าย สะดวก รู้ว่าใครรับผิดชอบอะไร มีหน้าที่อะไร 2. แก้ปัญหาการทำงานซ้ำซากได้ง่าย
ความสำคัญต่อผู้ปฏิบัติงาน ทำให้รู้อำนาจหน้าที่และขอบข่ายการทำงานของตน เกิดความยุติธรรมในการแบ่งงานให้พนักงานอย่าง
กระบวนการจัดองค์การ ขั้นตอนที่ 1 การพิจารณาแยกประเภทงานและจัดกลุ่มงาน ขั้นตอนที่ 2 การทำคำบรรยายลักษณะงาน แนวคิดและเทคนิคการจัดการสมัยใหม่ บุคคลสำคัญที่ผลักดันให้เกิดปฏิวัติอุตสาหกรรม เจมส์ วัตต์ ชาวสกอตแลนด์ได้ดัดแปลงเครื่องจักรไอน้ำมาใช้ในอุตสาหกรรมหลายด้าน อดัม สมิธ ได้นำแนวคิดการจัดการไปสู่การปฏิวัติทางเศรษฐกิจ โดยใช้หลักการการแบ่งงาน
กลุ่มเราขอขอบคุณค่ะ